สำหรับหัวข้อต่อไปนะคะ สามจุดสี่ การให้เหตุผล สำหรับการให้เหตุผลค่ะ เราจะทำการพิสูจน์กัน โดยการพิสูจน์ประโยคเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือไม่ จำเป็นต้องอาศัยความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับบทนิยาม สมบัติการเท่ากัน หรือสมบัติทางเลขาคณิตนะคะ มาเป็นเหตุในการสนับสนุนค่ะ โดยครูจะให้ความรู้พื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นในการพิสูจน์มานะคะ ก็จะมีสมบัติการเท่ากันของจำนวนเต็มนะคะ แล้วก็มีสมบัติการบวกและการคูณของจำนวนเต็ม อ่าก็จะมีพวกบทนิยามต่างๆทางเลขานะคะ คราวนี้ค่ะนักเรียนมาดูการพิสูจน์กันนะคะสำหรับการพิสูจน์ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องหาแนวคิดในการพิสูจน์ ซึ่งแนวคิดในการพิสูจน์เนี่ยค่ะ ครูซอก็จะให้เด็กๆนะคะ เขียนข้อความที่ต้องการพิสูจน์เนี่ยให้อยู่ในรูปประโยคเงื่อนไข รูปประโยคเงื่อนไขก็คือจะต้องมีคำเชื่อมถ้าแล้วนะคะ ดังนั้นข้อความนี้ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นประโยคเงื่อนไขได้ดังนี้ค่ะ อ่ะ ถ้าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ต่อไปนะคะกำหนดให้ค่ะกำหนดให้ก็คือเอาเหตุมาค่ะ ข้อความที่เป็นเหตุก็คือ ข้อความที่ตามหลังคำว่าถ้าใช่ไหมคะกำหนดให้ค่ะ เราก็ใส่ไปเลยว่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ต่อไปนะคะ ต้องการพิสูจน์ว่าเด็กๆก็เอาผลมาได้เลยค่ะ ผลก็คือข้อความที่ตามหลังคำว่าแล้วใช่ไหมคะ ก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่ะมานะคะ เดี๋ยวครูจะขอวาดรูปให้ดูก่อนนะคะอ่ะเรามาลองวาดสามเหลี่ยม เอ บี ซี ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ก็จะได้ดังนี้เนาะ สมมุตินะคะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครูอาจจะวาดไม่ได้เหมือนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ตั้งชื่อตามที่กำหนดเลยค่ะอ่ะคือ เอ บี ซี โอเคอ่ะมาดูนะคะ ด้านล่างการพิสูจน์ครูก็จะให้ตารางมานะคะ ซึ่งการพิสูจน์จริงๆอ่ะบางหนังสือก็อาจจะเป็นข้อความเลยไม่ได้มีตารางก็ได้ แล้วก็ใส่เหตุผลไว้ด้านหลังนะคะ แต่ว่าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครูก็จะให้ตารางมานะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ข้อความนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะเอาสิ่งที่กำหนดให้มาเขียนนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เหตุผลนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปเลยค่ะว่ากำหนดให้ เพราะเราเอาข้อความนี้นะคะ มาจากสิ่งที่กำหนดให้ เวลาพิสูจน์จะเริ่มแบบนี้นะคะ ก็คือเอาสิ่งที่กำหนดให้มาเริ่มในการพิสูจน์ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองเราจะมาดูซิว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นยังไงนะคะ ในรูปนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ครูวาดไว้ใช่ไหมคะอ่าเราจะรู้ว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นไงคะ ก็มีสามด้านที่เท่ากัน ดังนั้นข้อสองค่ะ ครูก็จะได้ว่าเราจะรู้ว่าด้าน เอ บี ค่ะ เท่ากับด้าน บี ซี แล้วก็เท่ากับด้าน เอ ซี ค่ะ เหตุผลนะคะ นักเรียนก็อ้างเลยลูกว่าบทนิยามอ่าบทนิยามสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ในตัวบทนิยามเราเขาจะต้องบอกลักษณะของสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่แล้วเนาะว่ามีสามด้านที่ยาวเท่ากันใช่ไหมคะ เราก็เลยได้ข้อสองออกมาเนาะ จากนั้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่ารูปนี้เป็นหน้าจั่วจริง จะทำยังไงให้เขาเห็นให้ได้คะว่าเป็นหน้าจั่ว ก็ต้องทำให้เห็นให้ได้ค่ะว่ามีสองด้านที่ยาวเท่ากันจริง ซึ่งครูจอก็จะรู้แล้วค่ะว่านี่สองด้านที่ยาวเท่ากันจริงค่ะ ครูก็จะดึงแค่ด้าน เอ บี ค่ะ เท่ากับด้าน บี ซี หรือเด็กๆจะจับคู่อื่นก็ได้นะ จะจับว่า บี ซี เท่ากับ เอ ซี ก็ได้ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้รู้ว่ารูปเนี้ยมันมีสองด้านเท่ากันจริง นักเรียนจะจับคู่นี้ หรือจะจับคู่นี้ หรือจะจับคู่นี้ก็ได้นะคะอ่ะครูจักเลือกคู่นี้ละกันนะคะว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี ค่ะ เหตุผลนะคะ ทำไมถึงรู้ว่ามันเท่ากัน ครูเอามาจากข้อสองค่ะอ่ะครูก็เอามาจากข้อสอง แต่ว่ายกมาแค่ด้านเดียว ขออภัย ยกมาแค่คู่เดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ครูสรุปได้แล้ว ครูจะเห็นแล้วค่ะว่ารูปนี้ค่ะ มันมีสองด้านเท่ากันจริงนะคะ ก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ข้อสี่นะคะ เหตุผลนะคะ ก็คือครูก็อ้างจากข้ออะไรก่อน จากข้อสามนะคะ ที่เห็นแล้วว่าด้าน เอ บี เท่ากับ บี ซี นะคะ และตัวบทนิยามค่ะ บทนิยาม สามเหลี่ยม หน้าจั่วด้วยค่ะ เพราะว่าบทนิยามจะบอกเราเองค่ะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วคืออะไร คือสามเหลี่ยมที่มีสองด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะสรุปข้อนี้ได้ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ กำหนดให้สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาเริ่มกันค่ะ เริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ แนวคิดในการพิสูจน์นะคะอ่าเราก็เอามาเขียนเป็นประโยคเงื่อนไขใช่ไหมคะ ข้อนี้ง่าย เพราะว่าตั้งชื่อรูปมาแล้วก็ใช้ได้เลยอ่ะถ้าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วกำหนดให้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ก็เป็นสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสำหรับข้อนี้นะคะ คล้ายๆกับตัวอย่างที่หนึ่งเมื่อกี้เลยนะคะ ในการพิสูจน์คล้ายๆกันอ่ะมาเริ่มกันค่ะสำหรับข้อความนะคะอ่ะก็ข้อแรกค่ะ คุณก็จะเขียนเหมือนเดิมคือเอาสิ่งที่กำหนดให้มาเริ่มต้นในการพิสูจน์ค่ะ จะได้ว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหตุผลก็คืออะไรคะ กำหนดให้อ่ะต่อไปข้อสองค่ะ นักเรียนนี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเขามีรูปมาให้แล้ว รูปข้อนี้ครูไม่ต้องวาดเองเนาะ จัตุรัสเป็นไงคะ ทุกด้านเป็นไงกัน ทุกด้านยาวเท่ากันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครูจะก็ได้ข้อสองแล้วค่ะว่ามีด้าน เอ บี เท่ากับด้าน บี ซี เท่ากับด้าน ซี ดี และก็เท่ากับด้าน เอ ดี นะคะอ่าเหตุผลข้อสองนะคะ นักเรียนก็อ้างเลยเลยลูก บทนิยาม บทนิยามสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่ะต่อไปข้อที่สามค่ะ ดูรูปประกอบเนาะ จากรูปนี้นะคะ เราต้องการสรุปว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใช่ไหมคะ ดูรูปก่อนนะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี คือตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยม หน้าจั่ว เพราะฉะนั้นต้องทำให้เห็นว่ามันมีสองด้านยาวเท่ากันจริง แล้วด้านไหนล่ะที่มันเท่ากัน ซึ่งจากรูปนี้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาจะขีดไว้อยู่แล้ว ก็จะได้ว่าด้าน เอ บี เท่ากับด้าน บี ซี ใช่ไหมคะ ข้อสามนักเรียนก็ยกมาเลยลูกว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี เหตุผลข้อสามนะคะ ก็เอามาจาก จากข้อสองค่ะ ซึ่งข้อสองมีไว้อยู่แล้ว ครูจะก็ดึงมาแค่คู่เดียวที่เราต้องการ อ่ะจะเห็นว่ารูปนี้นะคะ มีสองด้านยาวเท่ากันจริง ก็สรุปได้แล้วค่ะว่าข้อสี่นะคะ ดังนั้น สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่ะก็เหตุผลนะคะ ก็เหมือนกับข้อด้านบนเลย ก็คือจากข้อสามที่เห็นว่ามีสองด้านเท่ากันจริงใช่ไหมคะ และบทนิยาม สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อนี้ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ จงพิสูจน์ว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นตัดกันแล้วมุมตรงข้ามที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากัน แล้วครูก็มีรูปมาให้นะคะ ก็คือเส้นตรงสองเส้นเนาะ ชื่อว่าเส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ เวลาพิสูจน์แนวคิดในการพิสูจน์อะ นักเรียนควรจะเขียนชื่อกำกับลงไปด้วย เพราะถ้านักเรียนไม่เขียนชื่อใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไม่สามารถอ้างอิงอะไรได้เลย ดังนั้นค่ะ แนวคิดในการพิสูจน์ข้อนี้นะ ครูจะก็จะเขียนแบบนี้ค่ะว่า ถ้าเส้นตรง เอ บี อ่ะ ใช้สัญลักษณ์เส้นตรงนะคะ มีหัวทั้งสองข้างนะ ตัดกับ เส้นตรง ซี ดี ที่จุด E นะคะ ก็ดูจากรูปนี้เนาะ เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด E นะคะ อ่ะ แล้ว มุมตรงข้ามที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากัน เราต้องมาดูก่อนว่าในรูปนี้ค่ะ พอมันตัดกันแล้วอะมุมตรงข้ามที่เกิดขึ้นมีมุมอะไรบ้าง ก็จะได้ว่ามุม เอ อี ดี ก็คือมุมนี้นะคะ ตรงข้ามกับมุม บี อี ซี เพราะฉะนั้นมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน ครูก็จะสรุปได้ว่า แล้วมุม เอ อี ดี ค่ะ จะเท่ากับมุม บี อี ซี แต่ว่ามุมตรงข้ามอ่ะมันไม่ได้มีแค่คู่เดียวใช่ปะนักเรียนจะเห็นว่ามันมีมุมอีกคู่หนึ่งค่ะ ก็เป็นมุมตรงข้ามกันเหมือนกัน ก็คือมุม เอ อี ซี มุมนี้นะ กับมุม บี อี ดี มุมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูจอยก็ต้องและด้วย อืม ก็คือมุม เอ อี ซี จะเท่ากับมุม บี อี ดี ค่ะ โอเค อ่ะ มาเริ่มกำหนดให้ค่ะ กำหนดให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด E อ่ะ อันนี้คือกำหนดให้นะคะ ต้องการพิสูจน์ว่า อ่ะ ก็ได้ว่ามุม เอ อี ดี จะเท่ากับมุม บี อี ซี ค่ะ และมุม เอ อี ซี ก็จะต้องเท่ากับมุม บี อี ดี โอเค แต่เวลาพิสูจน์ข้อนี้นะคะ ครูจะขออนุญาตพิสูจน์แค่คู่เดียวนะคะ ก็คืออาจจะพิสูจน์มุมตรงข้ามแค่คู่นี้นะ ว่ามุม เอ อี ดี เท่ากับมุม บี อี ซี จริงนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันค่ะ เริ่มต้นข้อความแรก อ่ะ ขออนุญาตลบก่อน ข้อความที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องเขียนอะไรคะ สิ่งที่กำหนดให้ อ่ะ นักเรียนก็เขียนไปเลยลูก ข้อหนึ่งค่ะ เส้นตรง เอ บี ตัดกับเส้นตรง ซี ดี ที่จุด E นะคะ เหตุผลก็คือกำหนดให้ ต่อไปข้อที่สองนะคะอ่ะดูจากรูปประกอบ อันนี้ต้องใช้รูปในการดูไปด้วยนะคะ นักเรียนดูนะ ถ้าสมมติ Kru Suphak เอามุม เอ อี ดี ตรงนี้ใช่ไหมคะ บวกกับมุม เอ อี ซี มุมเนี้ย นักเรียนว่ามันมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ ซึ่งเส้นตรงเนี้ยมันมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าข้อที่สองค่ะ ครูก็จะเขียนว่ามุม เอ อี ดี ค่ะ บวกกับมุม เอ อี ซี จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ เหตุผลก็คือมุมประชิดบนเส้นตรง รวมกัน ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ หรือสองมุมฉากนั่นเอง ต่อไปข้อที่สามนะคะอ่ะขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะ ข้อที่สามค่ะ นักเรียนก็ต้องดูรูปประกอบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่ามุม เอ อี ซี เนี่ยค่ะ บวกกับมุม บี อี ซี ตรงนี้นะ ได้เท่าไหร่คะ จะเห็นว่ามันก็เป็นเส้นตรงเหมือนกันใช่ไหมคะ ซึ่งเส้นตรงได้หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่แล้ว อ่ะ หนูก็มาเขียนข้อสามค่ะว่ามุม เอ อี ซี บวกกับมุม บี อี ซี ค่ะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เหตุผลนะคะ อ่ะ ข้อสาม เหมือนกับข้อสองเลยค่ะ ก็คือ มุมประชิด บนเส้นตรง รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ขออนุญาตดันขึ้นนะคะ จากนั้นข้อสี่นะคะ ข้อสี่นักเรียนดูนะ จากข้อสองเนี่ยค่ะ บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้บวกกันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะใช้สมบัติการเท่ากัน จำได้ไหมที่มันเป็นแบบ A เท่ากับ B B ไปเท่ากับ C เพราะฉะนั้น A กับ C ย่อมเท่าเท่ากันด้วย ครูก็จะได้ว่า มุม เอ อี ดี บวกกับมุม เอ อี ซี จะเท่ากับมุม เอ อี ซี บวกกับมุม บี อี ซี ค่ะ ในเมื่อบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าสองมุมนี้ ก็ย่อมเท่ากันด้วย ถูกไหมคะ ก็เลยได้ข้อสี่ออกมานะ เหตุผลครูก็อ้างสมบัติการเท่ากันได้เลยค่ะ ข้อสี่นะคะอ่ะ สมบัติของการเท่ากัน ต่อไปข้อห้าค่ะ จากข้อสี่นักเรียนจะเห็นว่ามันมีมุมหนึ่งที่ซ้ำกันค่ะ นักเรียนเห็นไหมว่ามันมีมุม เอ อี ซี ใช่ไหมเนี่ย เอ อี ซี อันนี้ก็มีมุม เอ อี ซี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราสามารถนำมุม เอ อี ซี ลบออกทั้งสองข้างของสมการได้ ก็จะได้ข้อห้าว่า ดังนั้นค่ะ มุม เอ อี ดี จะเท่ากับมุม บี อี ซี ค่ะ ข้อห้านะ ครูก็บอกว่านำมุม เอ อี ซี ค่ะ มาลบออก ทั้งสองข้าง ของสมการ โอเค ก็จะเห็นว่ามันตรงกับสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์แล้วค่ะว่ามุม เอ อี ดี เท่ากับมุม บี อี ซี นั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่นะคะ จากรูปกำหนดให้ B เป็นจุดกึ่งกลางของ เอ ซี และ C เป็นจุดกึ่งกลางของ บี ดี จงพิสูจน์ว่า เอ บี เท่ากับ ซี ดี แล้วครูก็มีรูปมาให้นะคะอ่ะแนวคิดในการพิสูจน์ค่ะ เริ่มได้เลยเนาะ ก็เป็น ถ้า B เป็นจุดกึ่งกลาง ของ เอ ซี และ C เป็นจุดกึ่งกลาง ของ บี ดี แล้ว เอ บี เท่ากับ ซี ดี กำหนดให้นะคะ ก็ลอกมาเหมือนเดิมนะ B เป็นจุดกึ่งกลาง ของ เอ ซี และ C เป็นจุดกึ่งกลาง ของ บี ดี ค่ะ ต่อไปต้องการพิสูจน์ว่านะคะ ก็คือ เอ บี เท่ากับ ซี ดี อ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ลอกสิ่งที่กำหนดให้มาได้เลยนะคะ ก็คือ B เป็นจุดกึ่งกลาง ของ เอ ซี และ C เป็นจุดกึ่งกลาง ของ บี ดี ค่ะ เหตุผลจะเหมือนเดิมเนาะ ก็คือกำหนดให้ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองค่ะ ครูก็จะรู้แล้ว เขาบอกว่า B เป็นจุดกึ่งกลางของ เอ ซี ใช่ไหม แปลว่ามันทำให้เรารู้ว่าอะไรคะ เอ บี ก็จะต้องเท่ากับอะไรคะ บี ซี เห็นปะคำว่าจุดกึ่งกลางเนาะ มันอยู่ตรงกลาง แปลว่าสองข้างนี้เป็นไงกัน เท่ากันนะคะอ่ะเหตุผลข้อสองค่ะ ให้ตรงกันนะ ถ้าครูเขียนข้อสองบรรทัดไหนนักเรียนก็เขียนข้อสองให้มันตรงกันนะคะ นักเรียนก็บอกเลยว่ามันคือสมบัติของจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สามเหมือนเดิมค่ะ เขาบอกว่า C เป็นจุดกึ่งกลางของ บี ดี แปลว่าอะไรคะ ครูก็จะรู้ทันทีค่ะว่า บี ซี เท่ากับ ซี ดี อ่า ข้อสามค่ะ เหมือนเดิม เหตุผลนะคะ ก็คือสมบัติของ จุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้น เอ บี เท่ากับ ซี ดี ทำไมถึงสรุปได้เลย นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเห็นไหมมันมีตัวที่เหมือนกัน เอ บี เท่ากับ บี ซี บี ซี ไปเท่ากับ ซี ดี เพราะฉะนั้นค่ะ มันเป็นสมบัติของการเท่ากันอยู่แล้วเนาะ ก็จะได้คำตอบว่า เอ บี เท่ากับ ซี ดี ด้วยนะคะ ก็ใช้เหตุผลว่าสมบัติของการเท่ากันได้เลย โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับตัวอย่างที่สี่นะคะ